Stormtrooper สองตัว
โอ้โหเก่งมากเลย
ทหารนะทหาร
นี่อะไรคาของเด็กดูของมาเวลนี่
ไซคอปเอ็กเมน
ว้าว
คุณเพื่อนเพ่เริ่มตะเกียบ
ตอนนี้น้องขุนพลมาเที่ยวพารากอนนะคะ แล้วก็กำลังอยู่ที่ชั้นสามแผนกของเล่นเด็กแล้วก็เป็นพวก gift shop นะ ทีนี้ด้านหน้ามาเจอ Star Wars เนี่ย อุ้ยสวยมากเลย ที่โคราชไม่มีแบบนี้ อันนี้เป็นปากกา มีสามสี คนรู้จักทุกตัวไหม อันนี้ชื่อ มันคือตัวเดียวกันหรือเปล่า ชื่ออะไรนะลูก
Stormtrooper สองตัว
โอ้โหเก่งมากเลย
ทหารนะทหาร
ไม่รู้ว่าไปแอบดูตอนไหน
เออ
อ๋อนี่ไง
ก็พี่คิดไง
อาร์ ทู ดี ทู อ๋อ นี่เหรอ อาร์ ทู ดี ทู นี่ ระวังแตก แก้วน้ำเท่มาก อันนี้เป็นกระเป๋าว่ากระเป๋าเท่สุดๆเลยอ่ะ นี่ ว้าว แก้ว แก้วน้อยน่ารักไหม น่ารัก แต่ระวัง ระวังแตกนะ ข้างหลังนะ มีด้วย ไปดู ไปดูนู่นดูดูดู
วันนี้
ว้าวคุณคุณ โอ้ my god น้องขุนพล น้องขุนพลครับอุ้ยเท่มากเลยอ่ะ แต่อันนี้เขาติดสกอตเทปไว้อ่ะ อุ้ยน่ะหล่อหล่อมาก
เอ้ย
รองเท้าก็มี
อุ้ยถุงเท้า ของเยอะมากเลยอ่ะ ขอแอบดูราคาหน่อย ร้อยเก้าสิบบาท
นี่นี่
คนอยากออก
อ๋อหนูหนูไปดูไปดูขวดน้ำสิ
ปีนคนดูนี่
อันนี้อะไรคาของเด็กนู่นมีแก้วน้ำ Star Wars ข้างหลัง ปากกาเจ้าหญิงก็มี
อืม
อ่า ปลาละทีไหนไปดูตรงของเล่นพวกของเล่น Transformer ดีไหมเราไปหา Transformer กันเลย
คนดูนี่นี่
มีแปรงสีฟัน อันนี้อะไรอ่ะพ่อ
ต่อใส่
ใส่ช้อนเหรอ
เกี่ยว
อ๋อ มันเป็นแบบอุปกรณ์นะเนี่ยค่ะ
จริง
นี่เป็นลิ้นชักพลพลเป็นลิ้นชัก
ลอง
ช้อน นี่เอาไว้แบบพกพาไง แบบของคา เท่มากเลยนะ ไม่มีราคา นี่ไงราคาอ๋อ ถ้าอยากรู้สี่ร้อยแปดสิบบาท ไป ไปดูของเล่นกัน มีอะไรอ่ะ อุปกรณ์ อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ยที่เป็นสีส้มสีเขียวเนี่ย
ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็น
ที่ต้นไม้หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะเท่มากอ่ะ
มันมีมันมีหน้ากับมือเปลี่ยนได้ด้วย
อันนี้ตัวอะไร ของมาเวลนี่
ไซคอปเอ็กเมน
ว้าว ไม่รู้จักอ่ะ
เอ็กเมน
ตาเป็นไฟอ่ะ
โอ้อ๋อ ไอตัวที่แบบ
ตาปล่อยแสงอ่ะใช่
ยิง ตาเปิดแสงอันนี้เท่มากเลยลูก
อันนี้ยูกิยูกิโอ
มีเปลี่ยนมือได้ ยูกิโอ
ไพ่ไอ้เล่นการ์ดเกมการ์ด
ไป เราไปดูกันต่อ เฮ้ยมีตู้กาชาปองด้วย มีตู้กาชาปองด้วยเท่าไหร่อ่ะ ราคาอยู่ตรงไหน เฮ้ยมีเกาะแก้วด้วยพลเกาะแก้วแบบว่าเยอะๆนี่
เลยอ่ะ
โปเกมอนนะ
ไม่มี
นี่นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่นี่
ซูเปอร์เกิร์ล
เออ Supergirl Batgirl Batgirl
ซูเปอร์ฮีโร่เกิร์ล
superhero girl นี่มีซองสุ่มอะไร mini figure อันนี้เป็น figure ของ Justice League ตัวนี้น่ารักไหม อันนี้น่าจะเด้งเด้งหรือเปล่า
ซูเปอร์แมนซูเปอร์เกิร์ล
นี่พวกอันนี้แบทแมนเสื้อเกราะสีเหลือง อันนี้สี่ร้อยเนี่ยไม่ธรรมดาเลยค่ะ ค่ะ
ดูนี้สิ
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดจะไม่ค่อยเห็นเลยนะแบบเนี้ย เนี่ย เป็นแบบถือได้แล้วก็เอามาเป็นรางแข็ง อันนี้ก็จะ อันนี้จะเคยเห็นอยู่ที่โคราชอยู่ คล้ายๆที่เก็บรถเนาะ แล้วก็มีอีกตั้งหลายแบบ ไม่รู้ว่าช่วงนี้มันโปรโมชั่นลดราคาหรือเปล่า
ชิ ชิกะชิกะชิ
อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้แปดร้อยเก้าสิบห้า
ชิ
อันนี้เป็นแบบโชว์
อันนั้นเลสอ่ะเลสยกอันนี้ได้ด้วย
อันนี้เป็นแบบกล่องโชว์อ่ะ มีหลายอย่างเลยอืม
แม็กควีนชอบแม็กควีน
เลส
พันสามเป็นเหล็ก
ให้ดูเลสสิ
หนักมาก อ่า มีเลส มีรถเกี่ยวข้าว อันนี้แม็กอะไร
รถอันนี้เป็น รถในเรื่องไรนี่แม็ก
จะมีชื่อไหม ทุกตัวมันจะมีชื่อนะโซนญี่ปุ่นโปเกมอน
ไรไหม
ของแท้นี่สองร้อยห้าสิบบาท โอ้วันนั้นเป็นแบบรวมโปเกมอนเลย สามอันนี้ตัว น่ารักมาก
โปเกบอล
อุ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้บอลอะไรนะ สีชมพูอ่ะ น่ารักเนาะ นี่นี่นี่ อันนี้เราก็มี น่ารักดีอ่ะ นี่
ไม่ดูสิ
อืม
ทุกอันอ่ะมันไม่เหมือนกันอ่ะ
เดี๋ยวคนค่อยมานั่งต่อนะ ถ้าคนอยากต่อ อุ้ยนี่เป็นตัวนะ
ว่างอยู่
อันนี้ว่างอยู่ที่นึงแต่มีของ
เออ
อาจารย์เอ๋สวัสดีครับ
แจ๊เอ๋
สวัสดีครับ น้องขุนพลมาอยู่นี่เหรอ เอ้ยขุนพลชอบ
โอมบี
อ่า
นี่ฮะ
อันนี้อะไรนะ
มีคนมีแมกกาจอนเนี่ย
วัดีเหตุ
บาริเคดอันนี้รู้จักไหมอุ้ย
เมกะตอน
เมกะตอนมันเป็นไอ้นี่เหรอ
เครื่องบินเหรอ
เป็นเครื่องบินเหรอ
ใช่
แม่นึกว่าเป็นรถ
กิมล็อก
กิมล็อกกิมล็อก คุณก้น คุณเป็นออปติมัสแล้ว <laughs>
ยิบ
ดิฟดิฟ อันนี้ออปติมัสอุ้ยเท่สีสวยมากเลยอ่ะดูดิ สีมันจะเงาเงาเนาะ
โอ้นี่ไง
สวยอ่ะ
คอแค
คอแท้บับเบิ้ลบีล่ะไม่มา
หมดไง
อันนี้อะไรนี่
เกียร์ร็อก
กิมล็อกอุ้ยบับเบิ้ลบีตัวเล็ก
บับบี ออปติมัสพราม
อันนี้
จิวจอ
อันนี้สติลจอเหรอ
ใช่
แม่นึกว่ามันจะเป็น นึกว่ามันสับสนมากเลยระหว่างดิฟสติลจอไซเวฟเนี่ย
คอมไบเนอร์โฟ
อุ้ยน่ารักอ่ะ สีสวยมาก
แม่ดูคอมไบเนอร์
คอมไบเนอร์
คอมไบเนอร์
คอมไบเนอร์รวมร่าง
อ๋อสุดยอด
สตาร์สกรีน
ออสตี
เออตาสครีมเป็นตัวร้ายใช่ไหม
ใช่
ตัวร้าย อุ้ยตัวนี้สีสวยมากเลย
ตันวิง
ตันวี
อันนี้ อันนี้อ่านว่าอะไร
บลัสเวฟหรือเปล่า
อะไรไม่รู้จักนี่ตัวนี้
ลาสเวฟ
เนกโตนัสนี้สวย
นี่ดิฟดิฟสีขาว
นี่
อันนี้มันรุ่นใหม่ไหมอ่ะ
อันนี้เหมือนล่างจะไม่ใช่ล่าง
ทำไมมันราคาถูก
มันเหมือนจะตอนล่างอัปเกรดแล้วอะ
อัปเกรดออโตบอทดิคนที่คนชอบโซโลอันนี้
มังกี้ดี
ยูซุฟ
อุอุซบ
อูซบ
ลูฟี
อ่า ลูฟี
่
กี้
่
แฟรงกี้เหรอ
อุ้ย
นี่นู่นแผ่นกิ้งอันนี้บุ๊ก
บุ๊กเหมือนผี
โอ้
ชอปเปอร์ตัวเล็กกระจิ๋วหลิว
อันนี้น้ำเหรอหรืออะไร
ดูนี่อันนี้โซโลนะ
จะกระโดดลงมา
นิโคโรบิน
โรบินอันนี้โซโล
โซโลเท่ยืนอยู่ถือดาบอยู่
这手办还可以，哎，这手办挺好的，做挺好的。
โรบิน อันนี้นี่โซเงคิง เอากดดิ
แม่ดู
มีดดาบ
ดาบินนินเจอร์
เหรอ เอาไว้มันมีไฟแค่ไฟ
นี่ไงกด กดที่
มีจอด้วย อันนี้อะไรอ่ะ วิธีเล่นแท่นทดลอง กดปุ่มด้านบน
อย่าลืมกดให้กดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย